โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทริป Samakida เล่นกินเที่ยวนะครับ วันนี้เที่ยวใกล้ๆบ้านอีกแล้วนะครับ แผนวันนี้น่าจะไปแถววังน้ำเขียวนะครับ ที่จริงตั้งใจจะไปที่ผาเก็บตะวันนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ เนาะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเราเองนะครับขี่รถประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ ประมาณ สี่สิบโล นะครับ จากบ้านเราอุโมงค์ทับลานไปผาเก็บตะวันนะครับ โอเค พร้อมแล้วเดินทางนะครับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปนอนตากฝนเล่นเฉยๆ แล้วก็ดูทะเลหมอกตอนเช้าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับที่ผาเก็บตะวัน โอเค พร้อมแล้วเดินทางต่อไป ตอนนี้ใกล้ถึง สาโทแล้วนะครับผมใกล้จะถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะแวะตลาดนัดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า เข้าใจว่า อ่าที่ผาเก็บตะวันนะครับเขาไม่ให้ประกอบอาหารหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่มีเครื่องดื่มมึนเมาด้วย เดี๋ยวเราไปไปตลาดนัดตรงนู้นนะตรงเดี๋ยว หน้าโรงพยาบาลวังน้ำเขียวครับเห็นมีตลาดนัดอยู่ เดี๋ยวก็จะแวะไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราถึงตลาดนัดแล้วนะครับ ตลาดนัดที่อยู่ฝั่งซ้ายมือหน้าโรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะ ใครที่มาแคมปิ้งตรงกับวันเสาร์นะเขาจะมีตลาดนัดตรงนี้นะ ให้มาซื้อของได้เลยนะ มีผักจากชาวบ้าน เนื้อสัตว์อาหารทะเลมีหมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเด็กๆไปเลือกซื้ออาหารกันนะครับ โอเคพร้อมแล้วไปได้เลยครับ สิบบาทเอง ผักสิบบาท จริง ปลาหลด นั้นปลาหลด ทอด เราเห็นอาหารแล้ว น่าจะเป็นปลาเผา สักชุด นี่เป็นอาหาร ปลาแดดเดียวนะครับ
ดังสีอะไร
อ่าโอเคครับ ตอนนี้ก็ช็อปเสร็จแล้วได้ปลาเผา ไก่ย่างหมูย่างนะครับ แล้วก็ผักเอาไว้กินบ้าน นะครับ นะ มาแวะได้นะฮะ ใครที่มากางเต็นท์วันเสาร์ นะครับ เดี๋ยวไม่ได้เตรียมเสบียงมา มาแวะตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคเด็กๆก็ได้ขนมไปคนละอย่างสองอย่าง
โอ้ยเข้าเมืองแล้ว ไม่เมือง
นี่ดีวิกมีแต่
ท่าหลวน
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติทับลานผาเก็บตะวัน ไป มากางเต็นท์ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ รวมทั้งหมดอ่าร้อยสิบบาทนะครับ เด็กสิบบาท ผู้ใหญ่ยี่สิบ ค่ารถสามสิบ ค่าเต็นท์สามสิบ โอเค พร้อมแล้วไปเลย ที่นี่ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามานะครับ แล้วก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา อาหารประกอบได้ประเภทต้มเท่านั้นนะครับ ที่ไม่มีกลิ่น โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์กันนะฮะทุกคนไป โอเค เราไปหาที่กางเต็นท์กัน ตรงไหนวะ ที่นี่ปิดหกโมงนะฮะ เรามาตอนห้าโมงพอดี โทรศัพท์ไม่มีคลื่นนะโทรศัพท์
พวกมีแต่ความสวยอ่ะ
ไหน
ทำไมมันขาแบบ
ลานกลางเต็นท์อยู่ทางขวา
ทำไมมันขาแบบนี้อ่ะ
นี่ผาเก็บตะวัน โอ้ร่มรื่นมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรา ไปหาจุดกางเต็นท์กัน ตอนนี้วนหาที่จ อดอยู่ เราจะจอดตรงไหนเอ่ย
บอกอย่างนี้อ่ะ นี่ขนาดตอนเหนือแถวกลางวันแล้วเนี่ย
อ่าตอนนี้จอดแล้วนะฮะน่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับรถคาแคมป์นะครับถ้าเราไม่นอนตรงนู้นแต่ว่าบรรยากาศก็จะไม่สวยนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมมีแผนมาอยู่นะฮะผมเอาเต็นท์พื้นมาด้วยเอาเอาตรงไหนเด็กๆเราจะกางตรงไหนกันมันไกลห้องน้ำนะมันไกลห้องน้ำนะเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นป่ะตอนนี้ติดปัญหาสำหรับ rooftop เต็นท์เรานะฮะแต่ว่าผมเตรียมมาสองระบบไม่น่าจะติดอะไรเต็นท์พื้นผมก็เตรียมมานะแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังเดินหาจุดกางเต็นท์ที่มันสวยๆสักหน่อยพอถ่ายรูปมันจะได้ไม่ต้องเดินไกลแล้วก็ใกล้ห้องน้ำสักนิดเดี๋ยวเราหาก่อน จุดไหนดี จุดไหนดีตัวนี้คนก็กองจองเต็มแล้ว ผมน่าจะได้แถวๆโซนนี้ฮะเพราะว่ามันจะได้ถ่ายรูปสวยๆด้วยใกล้ห้องน้ำด้วยนี่แล้วก็ตอนเช้าจะได้ใกล้จุดถ่ายรูปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปเอารถก่อน ตอนนี้ฝนมานะครับผม กางไม่เสร็จเลยเข้าห้องเข้าห้องก่อนแล้ว เข้าห้องก่อน
ร้อน โอ้โหเปียกหมดแล้ว
เป็นผู้ประสบภัยนะครับผม โอ้โห โอเคครับตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อย ฝนตกกางเต็นท์ไม่เสร็จเลย ทำไงล่ะทีเนี้ยก็มาหลบในเต็นท์ เต็นท์เราเหมือนจะมีปัญหาด้วยนะฮะเนี่ย มีรูรั่วหน่อยหนึ่ง โอ้โห
มันไม่ได้รั่ว
เทปปะไม่ได้เอามาด้วยเหมือนแมงอะไรกัดไม่รู้ เป็นไงทีมงาน เหงื่อแตกไม่มีช่วยเลย
โอ้โหทั้งยกแบกทั้งยกพัดลมทั้งยกกล่องทั้งหมดน่ะยกมาเองเหรอตัวเองกลางเต้นอยู่คนเดียวบอกว่าไม่ยอมช่วย
เออ อืม
บ้า แบกก็สามสิบโลใครจะไปยกไหว
โอเค ก็เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนนะฮะ โอ้ฟ้าหลังฝนแสงสวยมากครับหมอกขึ้นเลย เต็นท์เราก็ยังไม่เสร็จนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะกางต่อ ทุกคนตอนนี้ก็กางเต็นท์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะแบบทุลักทุเล มาพร้อมกับสายฝนโอ้โหแก๊งนั้นไม่ช่วยอะไรเลยฮะแก๊งนั้น เป็นภาระเฉยๆเนี่ย โอ้อย่างไงครับผม ใช้เวลาเซตประมาณเกือบชั่วโมงครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเซตอีกทีนึงครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศตอนเย็นอีกทีนึงนะครับ โอเคค่ำก่อนนะครับผมก็รีบเดี๋ยวรีบกินข้าวเลยนะฮะวันนี้ได้เมนูอะไรมาบ้างเด็กๆ
ปลาเผาค่ะหมูตะกร้อ
ไก่ตูดไก่นะครับผม มีปลาเผาด้วยนะ
ไม้หนูกินมาแล้ว ตอนนั้นหนูไปเข้าห้องน้ำเห็นเสียง
เอามาหรือเปล่า
เหมือนหมาชิวาว่าเลย
เขาเขาว่า
แล้วก็ เออหมาอยู่ตรงนั้นไง
เขาว่าตัวเป็นหมา
ไก่
แล้วก็นั้นน่ะแก้วนึง
โอ้โหน้ำแข็งอยู่นู่น อืมครับทุกคน กินปลาเผากับข้าวเหนียวโอ้โหข้าวเหนียวนึ่งมาจากบ้าน
แม่
โคตรแข็งนะทุกคน
อย่าดูตอนแบบดึกๆนะมันหิวตายเลย
อืม อืม อย่าร้องไห้นะหิวข้าว อืมอิ่มละ
อือละอือละ
อืม
ทำไมมันมีมด
ดูหมดแล้ว เราอยู่ไหมหูอ่ะ
เผ็ดแม่น้ำตาจะไหล
กินนี้พอที่เหนื่อย ตอนนี้เด็กๆกินข้าวเสร็จแล้ว สามทุ่มกว่าแล้วนะทุกคน นี่ครับบรรยากาศการนอนของเราเหลือเฟือวันนี้เอาอินเดียนห้ามาอืมเอาของกินเข้ามาต่างหากนะครับนี่ห้องนอนของเรานะเป็นห้องนอน เดี๋ยวเรามีระบบนี้ด้วยนะฮะ ระบบไฟ แล้วก็พัดลม นะครับสามารถแปลงเป็นสองร้อยยี่สิบได้นะครับเพราะว่าเรามีแบตหนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์มาด้วยหนึ่งลูก โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำ นะครับให้เด็กๆนอนเล่นไปก่อนจะสี่ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวอุทยานเขาก็มาไล่ เจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็จะมา ไล่ เหลือเวลาเล่นโทรศัพท์อีกชั่วโมงหนึ่ง นะเราจะนอนวันนี้อากาศเย็นดีมากเลยฝนตกตอนเย็น แล้วเหมือนฤดูหนาวครับปลายฝนต้นหนาว ลมเย็นทั้งคืนเลย เอาว่าลมมาน่าจะไม่ได้เปิดนะวันนี้ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ผมกางเต็นท์อยู่ในโซนนี้นะครับใกล้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะมีอยู่สามสามโซนนะครับ เปิดใหม่ อันนี้น่าจะเปิดใหม่ นะครับ อ๋อที่แรกว่าจะกางตรงนู้นนะครับ รู้สึกว่ามันไกลเกิน เราก็เลยมาตั้งตรงนี้ตรงป้าย จุดถ่ายรูปนะครับผาเก็บตะวัน นะเดี๋ยวผมก็จะอาบน้ำนะครับเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะมีอยู่ หกห้องนะฮะ เป็นห้องสุขา สาม แล้วก็ห้องอาบน้ำ สองที่ เป็นตัดขันนะครับไม่มีฝักบัว โอเคเดี๋ยวอาบน้ำกันนะครับ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว รู้สึกสดชื่นมากเลย ลมเย็นๆแล้วก็น้ำเย็นๆโอ้โห ข้างล่างก็เป็นวิว แสงไฟนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะโทรศัพท์ถ่ายอีกทีหนึ่ง นะโกโปรน่าจะมองไม่เห็น โอเค นี่เด็กๆจะนอนง่ายหรือเปล่า สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้กี่โมงตีห้ากว่าๆโอ้สว่างแล้วครับทุกคน อากาศเย็นดีมากเลยเมื่อคืนหนาวเลย แล้วบางคนยังเปิดพัดลมอยู่เลย ว่าเด็กติดพัดลมนะ ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ รอบๆนะครับตอนเช้า แล้วก็ สักพักก็จะกลับครับ วันนี้มีธุระ โอเค เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ โอเคนะฮะตอนนี้ พาเด็กๆมาเดินเล่นนะฮะ ตอนนี้หกโมงละ ฟิวเหมือนหน้าหนาวครับผม มีลมมาทั้งคืนเลยนะครับ สังเกตจากไม้ฟิวเหมือนหน้าหนาวเลยปลายฝนต้นหนาว เดี๋ยวจะพาเด็กๆเดินไปตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนะฮะทุกคน โอเค
ไปฟีฟ่า Welcome to Thailand.
อันนี้ป้ายแหล่งท่องเที่ยววังน้ำเขียว
ผาเก็บตะวันมันใช่
ไหนเราอยู่ตรงไหนเอ้า
นี่ไง
โอ้อยู่ตรงนี้ฮะ
อุ้ยโรงเรียนคนนี้น่าสนใจ เขาทำไม่เรียน
วาร์ปมาที่เก็บของเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีธุระที่จะไปต่อ ก็เลยออกแต่เช้าหน่อย เก็บของเรียบร้อย เด็กๆก็ช่วยกันเก็บของนะ หลายเที่ยวมากนะครับวันนี้ โอเค ไป ไปจะยกหม้อแบตเนี่ย <laughs> โมยกดิ ไปปะ โอ้โห งานหยาบเลย โอเคครับผม ไม่สามสิบโล ไป ใกล้ถึงรถเราแล้ว โอเค พร้อมแล้ว กลับบ้านได้ โอเคครับทุกคน ทริปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาเที่ยวบรรยากาศสุดๆเลยวันนี้ อากาศดีมากเลย ผาเก็บตะวัน นี่ตอนนี้เจ็ดโมงสิบสี่นาที กลับแล้วนะครับทุกคน เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับทริปนี้ถือว่าพักผ่อนเร็วนะครับ นอนกันแต่สี่ทุ่มพรุ่งนี้นอนเที่ยงคืนกัน นะครับ แล้วก็อากาศเย็นมากเลย หนาวเลยครับ เหมือนปลายฝนต้นหนาวเลยไปวิวบรรยากาศ ก็เดี๋ยวน่าจะมาใหม่อีกทีนึงนะครับ ช่วงอีกสองสามเดือนนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาว เพราะว่าชอบบรรยากาศที่นี่มาก มันเย็นดีแล้วบริสุทธิ์นะครับ โอเค เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม สวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกคน และทุกท่านนะครับ
ฟรีไฟ